ซูมอินที่วาระเรื่องการปฏิรูปโครงสร้างภาษีนะคะหนึ่งในแนวทางเพื่อที่จะลดความเหลื่อมล้ำในสังคมหลายต่อหลายครั้งที่พูดถึงการปฏิรูปภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะแนวทางนี้พูดกันมาหลายต่อหลายครั้งแต่ไม่สามารถดำเนินการผลักดันได้ซึ่งเรื่องของการจัดเก็บภาษีไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บภาษีที่ดินในอัตราก้าวหน้าหรือว่าการจัดเก็บภาษีอย่างที่ใช้อยู่นะคะก็คือภาษีบำรุงท้องที่และภาษีโรงเรือนที่จะปรับเปลี่ยนเพราะว่าบอกว่าไม่ทันกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปนั้นนะคะแนวทางนั้นน่าจะเกิดขึ้นได้หรือไม่นะคะหรือว่ามุมมองต่อการปฏิรูปโครงสร้างภาษีที่ดินจะเป็นอย่างไรเราลองฟังความคิดเห็นนะคะจากอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณกรณ์ จาติกวณิชนะคะร่วมรายการทางโทรศัพท์นะคะสดกับ Morning News เช้าวันนี้ค่ะคุณกรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนุชรีสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะคุณกรณ์คะที่ผ่านมาคุณกรณ์ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะคะที่มีความเห็นเรื่องของการปฏิรูปภาษีที่ดินมาอย่างต่อเนื่องถ้าเราจะพูดให้ประชาชนเห็นได้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะการปฏิรูปหรือการปรับเปลี่ยนกฎหมายที่ดินจะดีกับประชาชนหรือว่าเป็นประโยชน์กับใครอย่างไรบ้างคะ
คือก็มีความพยายามที่จะออกกฎหมายฉบับนี้มานานนะครับแล้วก็ความจริง ในสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ได้มีการผลักดันร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้
ค่ะ
บรรจุเข้าเป็นวาระในสภานะครับแต่สุดท้ายมีการเปลี่ยนรัฐบาลเรื่องนี้ก็เลยตกไปเพราะฉะนั้นการที่คสช.หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะผลักดันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ กฎหมายการจัดเก็บภาษีที่ดินผมว่าอันดับแรกเลยเนี่ยมันคือสร้างความเป็นธรรมในสังคมนะครับนั่นน่าจะเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งแต่ณปัจจุบันตามข้อเท็จจริงเนี่ยภาษีส่วนใหญ่
ค่ะ
ของประเทศเนี่ยเป็นภาษีที่จัดเก็บจากรายได้ ไม่ได้จัดเก็บจากทรัพย์สิน
ค่ะ
นะครับซึ่ง ทำให้ผู้ที่ทำงานเลี้ยงชีพมีเงินเดือนต้องถือว่าเสียเปรียบเศรษฐีที่อาจจะไม่มีรายได้แต่มีทรัพย์สินมากมายก่ายกองครับเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้ก็คือการสร้างความสมดุล
อ๋อค่ะ
ในแง่ของแหล่งภาษีนะครับให้มาจากทรัพย์สินด้วยไม่ใช่มาจากเพียงรายได้อย่างเดียวครับนี่คืออันดับแรกส่วนเรื่องของการเสริมฐานรายได้ของรัฐเนี่ยอาจจะเป็นเป้าหมายระดับรองนะครับอย่างน้อยที่สุดในช่วงต้น
ค่ะ
เพราะอย่างที่คุณนุชรีกล่าวเมื่อสักครู่ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะมาทดแทน ภาษีเดิมอยู่2ภาษีคือภาษีโรงเรือนและภาษีบำรุงท้องที่นะครับเพราะฉะนั้นใน
ค่ะ
ตุ๊กตาเดิมที่กระทรวงการคลังได้กำหนดไว้เนี่ยรายได้ในปีต้นๆของภาษีทรัพย์สินและสิ่งที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ย
ค่ะ
จะอยู่ในระดับเท่าๆกับรายได้ที่ได้รับอยู่ณปัจจุบันนะครับในส่วนของภาษีโรงเรือนและภาษีบำรุงท้องที่
ค่ะ
และค่อยๆคืบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากจุดนั้น นะครับส่วนเป้าหมายที่สำคัญอีกเป้าหมายหนึ่งของภาษีที่ดินเนี่ยก็คือกระตุ้นให้มีการนำทรัพยากรที่ต้องถือว่าเป็นทรัพยากรมีค่ามากที่สุดของประเทศนะครับก็คือที่ดินเนี่ยออกมาให้มีการออกมาใช้เป็นประโยชน์ทางสังคมและเศรษฐกิจมากขึ้นกว่าปัจจุบันเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่า คสช.ก็เห็นด้วยกับข้อเสนอเดิมของเรานะครับที่
ค่ะ
จะจัดเก็บอัตราภาษีสำหรับที่ที่รกร้างว่างเปล่าเนี่ยอยู่ในอัตราที่สูงกว่าที่ที่นำมาใช้ทำประโยชน์ นะครับเป้าหมายก็คือใครมีที่ณปัจจุบันที่ตุนที่ไว้เฉยๆนะครับแล้วก็ไม่ได้เอาที่นั้นมาทำประโยชน์
ค่ะ
ก็จะถูกกระตุ้นให้ ออกมาให้เกษตรกรเช่า ทำเกษตรกรรมบ้างออกมาใช้ประโยชน์ทางด้านอื่นๆบ้างนะครับเพื่อหวังผลว่าอัตราภาษีที่ถูกจัดเก็บนั้นจะได้ปรับลดลง
ค่ะมีโครงสร้างที่เป็นช่องว่างช่องโหว่ของภาษีที่ดินที่จะปฏิรูปใหม่ไหมคะเพราะว่าบางฝ่ายก็บอกว่าอาจจะเป็นภาระกับคนที่มีรายได้น้อยที่ต้องเสียภาษีหรือว่าบางฝ่ายก็บอกก็ต้องไปตรวจสอบทรัพย์สินหรือว่าตรวจสอบที่ดินอีกคุณกรณ์มีแนวทางหรือว่ามีความเห็นเรื่องนี้ยังไงคะ
ครับก็มีการบ้านต้องทำอีกเยอะนะครับอันนั้นเป็นประเด็นที่ต้องยอมรับแต่ว่าเรื่องของความกังวลในส่วนของผู้ที่ไม่มีรายได้แต่มีที่ดินเนี่ยเป็นเรื่องที่เราคิดเผื่อไว้แล้วในสมัยโน้นนะครับผมไม่แน่ใจว่ายุคคสช.เขาจะทำอย่างไรอย่างเช่นเกษตรกรที่มีที่มูลค่าไม่เกิน
ค่ะ
เมื่อ5 ปีก่อนเราคำนวณไว้1 ล้านบาทเนี่ย
ค่ะ
ไม่ต้องเสียภาษีเลยนะครับเป็นต้น ซึ่ง ตามสถิติณวันนั้นเนี่ยจะทำให้ ประชาชนจำนวนแบบ 80% นะครับที่เป็นเกษตรกรเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีเลย
ค่ะ
เพราะมูลค่าที่ดินที่ถืออยู่ ไม่ถึงเกณฑ์ที่จะต้องถูกจัดเก็บนะครับหรือใครที่มี บ้านในเมืองนะครับขนาดพื้นที่ในสมัยนั้นเราร่างไว้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย50 ตารางวาหรือไม่เกินเนี่ยนะครับก็จะได้รับการยกเว้นโดยเฉพาะในกรณีที่เป็นบ้านหลักนะครับที่อาศัยอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะคิดเผื่อในกรณีเหล่านี้เพื่อไม่ให้เป็นภาระกับประชาชนทั่วไปแต่เราก็ต้องยอมรับหลักของการจัดเก็บภาษีครับว่าภาษีมันเลือกปฏิบัติไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คุณอาจจะ คุ้นเคยกับการไม่ต้องเสียภาษีในส่วนของทรัพย์สินที่มีอยู่
ค่ะ
แต่ถ้าในอนาคตเข้าเกณฑ์ก็อาจจะต้องมีส่วนแบ่งรับภาระด้วยแต่เป้าหมายในแง่ของแหล่งรายได้ภาษีส่วนใหญ่ก็คือจากผู้มีทรัพย์สินมากๆครับไม่ใช่จาก
ค่ะ
ประชาชน ทั่วไปที่ อาจจะไม่ได้มีรายได้สูงนัก
ค่ะเท่าที่คุณกรณ์ศึกษานะคะการจัดเก็บรายได้ของรัฐถ้าเราปฏิรูปโครงสร้างภาษีไปใช้ภาษีที่ดินรูปแบบใหม่นั้นจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนคะ
ในช่วงต้นคงไม่เพิ่มครับก็เพราะผมอย่างที่ผม
ค่ะ
กล่าวไว้สักครู่ก็คือมันจะมาทดแทนภาษีโรงเรือนกับภาษีบำรุงท้องที่
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ในแผนเดิมของกระทรวงการคลังถึงแม้กฎหมายผ่านการพิจารณา ในปีนี้นะครับกว่าที่จะมีการจัดเก็บในปีแรกก็อาจจะต้องอีก3 ปีเพราะอย่างที่เมื่อสักครู่คุณฤทธิ์พูดนะครับคือยังจะต้องมีขั้นตอนของการประเมินมูลค่าที่ดินก่อน อย่าลืมว่าภาษีเนี่ยเก็บจากมูลค่านะครับไม่ใช่เก็บจาก
ค่ะ
ปริมาณพื้นที่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่1 ไร่ ถนนสีลมเนี่ยจะต้องเสียภาษี มากกว่าที่1 ไร่ที่มหาสารคามแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะครับดังนั้นก็จะต้องมีการประเมินที่มีความเป็นธรรม เราก็ได้เริ่มจัดสรรตอนนั้นเราใช้งบไทยเข้มแข็งเริ่มจัดสรรงบประมาณครับให้กับกรมที่ดินทำงานร่วมกับกรมธนารักษ์ ในการที่จะเริ่ม วางระบบ IT นะครับเพื่อที่รองรับการประเมิน มูลค่าของโฉนดทุกแผ่น ในประเทศแต่ว่าเรื่องนี้ก็ตกไปในช่วงรัฐบาลที่แล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับมา รื้อฟื้นทำใหม่นะครับแต่ว่าตามหลักคิดของเราเนี่ยหน้าที่ในการประเมินมูลค่าเนี่ยน่าจะเป็นหน้าที่ของรัฐบาลส่วนกลาง
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะตัดปัญหาเรื่องอิทธิพล ท้องถิ่นออกไปแต่หน้าที่การจัดเก็บเป็นหน้าที่ของท้องถิ่นเพราะรายได้นี้อันนี้สำคัญนะครับรายได้นี้เนี่ยไม่ได้เป็นรายได้ของรัฐส่วนกลางจะเป็นรายได้ของท้องถิ่นซึ่งจะเป็นเครื่องมือสำคัญส่วนหนึ่งในการที่จะ
ค่ะ
ช่วย การเสริมสร้างระบบประชาธิปไตยในการกระจายอำนาจออกไปสู่ ท้องถิ่นนะครับคือท้องถิ่นรัฐประเมินให้ว่าที่ไหนที่แต่ละแปลงในเขตพื้นที่ที่คุณรับผิดชอบนั้นเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่อัตราภาษีที่ใช้ทั่วประเทศเท่าไหร่นะครับแต่หน้าที่การไปเก็บจากเจ้าของที่เนี่ยเป็นหน้าที่ของท้องถิ่นเขาเอง
ค่ะ ค่ะคุณกรณ์คะสำหรับการผลักดันหลายยุคหลายสมัยแล้วนะคะสุดท้ายคุณกรณ์คาดว่าคสช.จะทำได้สำเร็จไหมคะ
ก็ถ้าเขาคิดจะทำก็ไม่มีเหตุผลที่จะทำไม่ได้ครับมีอำนาจทั้งหมดอยู่ในมือ
ค่ะ ได้ค่ะ
ผมก็อยากที่จะเห็นคสช.ทำในเรื่องที่ก็พูดกันตามตรงครับในเรื่องที่ทำยากในช่วง
ค่ะ
รัฐบาลเลือกตั้งซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับความจริงเรื่องที่เกี่ยวกับการปฏิรูปโครงสร้างภาษีไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับที่ทำยาก
ค่ะ
ผมก็ยังไม่อยากที่จะเห็นคสช.ผลัดออกไปนะครับเพราะฉะนั้นก็รอดูนะครับแล้วก็รอดูด้วยความหวัง
ได้ค่ะ
ที่ว่าเราจะได้เห็น ความเป็นธรรมในการจัดเก็บภาษีในบ้านเมืองเราสักที
ค่ะคุณกรณ์เช้าวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ